สวัสดีครับ ทุกครั้งที่เครื่องจักรหยุดเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องหยุดทำงานเฉยๆนะ แต่มันคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าเรารู้วิธีแยกแยะความเสียหายพวกนี้ให้ถูก เราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ประหยัดขึ้นมากด้วยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเครื่องจักรเสียสักตัวเนี่ย ต้นทุนที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็นแค่ปัญหาทางเทคนิคนะ แต่จริง ๆ แล้ว โอ้โห มันคือปัญหาใหญ่ระดับธุรกิจเลยล่ะครับ ใช่แล้วครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ คือมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่ค่าอะไหล่หรือค่าแรงช่างเยอะเลย ทุกๆ นาทีที่เครื่องจักรนิ่งสนิท มันก็เหมือนกับเงินที่กำลังไหลออกจากกระเป๋าเราไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการซ่อมเครื่องจักรนะ แต่มันคือการปกป้องกำไรของธุรกิจเราโดยตรงเลย โอเค เพื่อที่เราจะแก้ปัญหานี้ให้ถูกจุดนะครับ เราต้องเริ่มจากการยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อน ก็คือการหยุดทำงานของเครื่องจักรเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมด เราจะแบ่งมันออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ครับ คือ minor stops กับ major stops แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ จริง ๆ แล้วพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ มันต่างกันที่เวลา ครับ เวลาที่ใช้ซ่อม minor stop ก็คือการหยุดแป๊บเดียว แก้ไขได้ไว ในขณะที่ major stop เนี่ย คือการเสียครั้งใหญ่ที่กินเวลานานกว่ามาก ๆ ทีนี้เส้นแบ่งที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน โดยทั่วไปเลยนะครับ ในวงการเขาจะใช้ตัวเลขกลมๆ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีของเวลาที่ใช้ซ่อมบำรุงนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่าเวลาที่ใช้ซ่อมเนี่ย เราต้องนิยามให้ชัดเจนเหมือนกัน เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Maintenance downtime โดยเฉพาะเลยนะ คือต้องแยกออกจากเวลาที่เครื่องหยุดทั้งหมดนะครับ เราจะนับเฉพาะตอนที่ช่างกำลังลงมือซ่อมจริง ๆ เท่านั้น ตั้งแต่เริ่มจนซ่อมเสร็จ เอาล่ะ พอเราเข้าใจนิยามกันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดี มาเริ่มกันที่เจ้าปัญหาตัวเล็ก ๆ ที่ชอบมากวนใจเราบ่อยๆ กันก่อนเลยดีกว่าครับ ไอ้เจ้า minor stops เนี่ยนะครับ ลักษณะเด่นของมันเลยก็คือมันเล็กแต่มาบ่อยมาก นึกภาพเหมือนเราโดนกระดาษบาดนะครับ แผลนิดเดียว แต่ถ้าโดนซ้ำๆทุกวัน มันก็น่ารำคาญใช่ไหมล่ะครับ แต่ข่าวดีก็คือปัญหาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราป้องกันล่วงหน้าได้ครับ แล้วจะป้องกันยังไง มันมีสูตรสำเร็จง่ายๆ ที่ทรงพลังมากเลยครับ เขาเรียกว่ากฎ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ จำง่ายๆเลย กฎนี้มันแบ่งงานของเราออกเป็น สาม ก้อนใหญ่ ๆ ครับ ก้อนแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้คือการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือที่เราเรียกติดปากว่า พี เอ็ม ก็คือการเข้าไปเช็คตามรอบปกตินั่นแหละครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือการบำรุงรักษาเชิงแก้ไขปรับปรุง หรือ CM คือการอัปเกรดตัวเครื่องจักรให้ดีขึ้นไปเลย และ สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย คือการปรับปรุงกระบวนการทำงานโดยรวมครับ โอเค นั่นคือวิธีจัดการกับแผลกระดาษบาดนะครับ แต่ถ้าวันดีคืนดีเราไม่ได้เจอแผลเล็กๆ แต่เราเจอปัญหาระดับยักษ์ล้มล่ะ ไอ้เจ้า Major Stops เนี่ย บอกเลยว่าต้องใช้วิธีที่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ คือ Major Stops เนี่ย มันไม่เหมือน Minor Stops นะครับ มันไม่ใช่แค่ปัญหาจุกจิกที่ซ่อมแล้วก็จบ แต่มันเป็นเหมือนเหตุการณ์ใหญ่ที่ซับซ้อนที่เราต้องสวมวิญญาณนักสืบเลยล่ะครับ ต้องวิเคราะห์หาสาเหตุรากเหง้าของมันให้เจอ ไม่ใช่แค่แก้ไปวันๆ แล้วสาเหตุส่วนใหญ่มันมาจากไหน ถ้าให้สรุปนะครับ หลักๆ เลยมันจะมาจาก สาม ทางนี้แหละครับ หนึ่ง. คือตัวงานซ่อมเองนั่นแหละ มันยาก มันซับซ้อน เข้าถึงลำบาก สอง. คลาสสิกเลยไม่มีอะไหล่ และ สาม. อาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบอื่นๆ เช่นขั้นตอนการทำงาน หรือแม้กระทั่งทักษะของคน เรามีกลยุทธ์สำหรับปัญหาเล็ก เรามีกลยุทธ์สำหรับปัญหาใหญ่ แต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบไหนก็ตามนะครับ มันมีหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน เป็นเหมือนกฎทองของการบำรุงรักษาเลยก็ว่าได้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ทางออกที่ดีที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้มาจากวิศวกรคนเดียว หรือคนหน้างานคนเดียว แต่มันเกิดจากการเอาความรู้เชิงทฤษฎีของวิศวกร มารวมกับประสบการณ์จริง และความเชี่ยวชาญของคนที่อยู่กับเครื่องจักรทุกวันครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามนะ มีเครื่องจักรตัวหนึ่งที่เสียบ่อยมาก สืบไปสืบมาก็เจอว่า อ๋อ เพราะคนทำงานเนี่ยเขารีบสตาร์ทเครื่องก่อนที่อุณหภูมิมันจะร้อนได้ที่ เครื่องมันก็เลยพัง คนหน้างานเขารู้เลยว่าอะไรคือปัญหา แต่คำถามคือจะแก้ยังไงให้มันหายขาด จุดนี้แหละครับ ที่ความรู้ของวิศวกรต้องเข้ามา วิศวกรก็เลยเสนอว่า งั้นเราติด interlock switch ไปเลยสิ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้กดปุ่ม start ไม่ได้เลย ถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้ เห็นภาพไหมครับ นี่คือการทำงานร่วมกันที่ perfect เลยค่ะ ความเชี่ยวชาญของคนหน้างาน ช่วยชี้เป้าว่าอะไรคือปัญหา ส่วนความรู้ของวิศวกรก็เข้ามาช่วยหาทางว่าจะแก้ไขมันยังไงให้มันจบจริง ๆ เอาละครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราสามารถสรุปออกมาเป็นพิมพ์เขียวง่ายๆสำหรับการบำรุงรักษาที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ หัวใจหลักๆ ที่อยากให้จำได้จากวันนี้เลยนะครับก็คือ ถ้าเจอ minor stops ให้เราโฟกัสไปที่การป้องกันครับ ใช้กฎ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ เข้าไปจัดการ แต่ถ้าเจอ major stop เมื่อไหร่ เราต้องเปลี่ยนโหมดมาเป็นการวิเคราะห์ทันที แล้วก็เอาความรู้ของวิศวกร มาผสมกับความชำนาญของคนหน้างานสองกลยุทธ์นี้มันต่างกันนะครับ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในที่ทำงานของเราตอนนี้ การหยุดทำงานแบบไหนกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆ แต่บ่อย หรือแบบใหญ่ ๆ นานๆที ที่กำลังสร้างต้นทุนแฝงมหาศาลให้กับองค์กรของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวอยู่